بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสุขความจำเริญฮิดายะห์ทางนำได้โปรดประสบกับท่านผู้มีอีหม่านที่รักและเคารพทุกท่าน ศรัทธาชนผู้มีอีหม่านผู้ร่วมอุดมการณ์อิสลามที่รักครับ เราทุกคน ทราบกันดีว่าทุกคนนั้นมีบัญชี นะครับบัญชี ซึ่งที่จะต้องไปรับในวันกิยามะห์ ถ้าเกิดมีการ รับด้วยมือขวาแน่นอนแสดงว่าบัญชีนั้นมีความดีมากมาย ถ้าเกิดรับด้วยมือซ้ายแสดงความดีนั้นมีน้อยความชั่วนั้นมีมาก แล้วก็มาเลกัตรอกิบอาทิตย์นะครับก็มีหน้าที่จดบันทึก มาเลกัตรอกิบนะครับซึ่งอยู่ข้างขวาของเราก็จะจดบันทึกความดีให้กับเรา พอจดความบันทึกความดีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแน่นอนเหลือเกินวันดีการความดีอันเนี้ยก็จะถูกส่งเข้าบัญชีข้างขวา ของเรา ถ้าบัญชีข้างขวาของเรามีมากนะครับมีตัวเลขมาก เราก็จะได้มีโอกาสเข้าสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะฉะนั้นเราต้องการทุกคนเนี่ยก็ต้องการที่จะมีภาคผลบุญมากมาย นะครับซึ่งอาจจะประเภทว่าอยากจะทำน้อยแต่อยากจะได้มาก เพราะฉะนั้นวันนี้ก็อยากจะนำเสนอหะดีษหะดีษหนึ่งซึ่ง การทำอิบาดะห์ตรงนี้ไม่มากเลยนะครับแต่ผลบุญมหาศาล และผลบุญนี้ก็จะได้ไปถูกบันทึกในบัญชีข้างขวาของเรา ผมขอนำเสนอหะดีษของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ซึ่งท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า มันศ็อลลัลอิชาอะฟีญะมาอะติน ใครก็ตามที่ละหมาดญะมาอะห์ ละหมาดอิชาในญะมาอะห์นะครับโดยเฉพาะยิ่งไปละหมาด อิชาในญะมาอะห์ที่มัสยิดนะครับ เป็นยังไงถ้าเกิดว่าไปละหมาดอิชาญะมาอะห์ที่มัสยิด นะครับฟะกะอันนะมากอมานิสฟิลไลล ท่านรอซูลบอกว่า ประดุจดังเขาเนี่ยยืนละหมาดกิยามุลเลนทั้งครึ่งคืน ถ้าละหมาดอิชาในฐานะญะมาอะห์เท่ากับยืนละหมาด ครึ่งคืนเลย นะครับ แล้วท่านรอซูลก็บอกต่อไปว่ามันศ็อลลัสซุบฮะฟีญะมาอะติน และใครละหมาดซุบฮ์ซุบฮีในญะมาอะห์ นะครับฟะกะอันนะมาศ็อลลัยศ็อลลัลไลละกุลละ เหมือนกับเขานั้นยืนละหมาดทั้งคืนเลยทีเดียวเป็นหะดีษ บันทึกโดยท่านอิหม่ามมุสลิม เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมท่านผู้มีอีหม่านที่รักและเคารพทุกท่านเป็นที่ ชัดเจนแล้วก็เป็นที่ พึงพอใจของพวกเราอย่างมากหรืออีกในหนึ่งก็เรียกว่า เป็นข่าวดีให้กับพวกเรา นะครับกับคนที่ ปรารถนานะครับที่จะได้มีภาคผลบุญมากๆบางคนนะครับอายุมากแล้วแต่เมื่อก่อนนี้ทำบาปทำชั่วไว้เยอะ ผลบุญมีน้อย แต่มาสำนึกได้อายุสี่สิบอายุห้าสิบ หกสิบก็อยากจะทำดี และนี่คือโอกาสทองของผู้อาวุโสทั้งหลายนะครับที่จะได้เก็บเกี่ยวผลบุญของเขาให้มากมายที่สุด นะครับโดยการที่ละหมาดอิชายามาอะตัน ถ้าละหมาดอิชายามาอะนะครับในญามาอะห์ก็เท่ากับยืนละหมาดครึ่งคืนแต่ถ้าใครละหมาด นะครับซุโบฮ์ญามาอะตันเท่ากับยืนละหมาดทั้งคืน ดังนั้นพี่น้องที่รักศรัทธาชนที่เคารพเนี่ยครับก็ เป็นข่าวดีให้กับพวกเรานะครับแล้วก็ขอให้ทุกคนไปบอกต่อนะครับแล้วก็นำหะดีษนี้ไปพูดไปคุยกัน นะครับ เหมือนกับว่าวันนี้เราฟังเรื่องราวศาสนาตรงนี้นะครับเราอยากจะได้ผลบุญมากเพิ่มไปกว่านี้ก็คือการไปบอกต่อไปพูดไปคุยไปบอกกับลูกหลานของเรา แล้วเราก็ปฏิบัติอย่างนี้ผลบุญเราก็จะมากมาย นะครับแล้วก็ ขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้รับอามันของพวกเราเยอะๆครับก็สรุปในบทเรียนของหะดีษนี้นั้นก็คือว่าใครละหมาดอิชายามาอาตันเท่ากับยืนละหมาดครึ่งคืน ถ้าใครละหมาดซุโบฮ์นะครับในฐานะญามาอะห์นะครับเท่ากับยืนละหมาดทั้งคืนนี่คือผลบุญคุณค่า ของของการละหมาดญามาอะห์ ตรงนี้แล้วก็จะเป็นกุศลผลบุญให้กับเราแล้วก็เป็นโอกาสทองของเรานั้นจะได้เข้าสวรรค์ญันนะห์ขออัลลอฮ์สุดท้ายนี้ขออัลลอฮ์ตะอาลาได้รับอามันคุณงามความดีของพวกเราทุกคน แล้วขอพระองค์ได้ฮิดายะห์ให้เราได้ละหมาดญามาอะห์นะครับทั้งอิชาและก็ซุบฮีกันทุกคนนะครับวะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์